กดไลค์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
สวัสดีค่ะ ลูกเกดค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ลูกเกดจ้า
วันนี้เราก็จะมาทำชีสบอลนะคะสำเร็จรูปเลย ก็คือเราแค่เอาไปทอด
เราไปซื้อสำเร็จรูปมาลองดูเป็นลูกๆสำเร็จ
ขนาดใหญ่เลย อยากกินแล้วอ่ะ
ไปเราไปทอดกินกันเลย
ไปเลย นี่นะคะทอดเสร็จแล้วค่ะ หอมมากมากเลย
เห็นไหม สีสันน่าทานไหม
น่าทานมากค่ะ
ถ้างั้นเรามาลองทานกันเลยนะ
โอเค ร้อน
ร้อนเดี๋ยวเป่าเป่าสิลูกอ่ะ เราต้องมาแบะก่อน นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมยืด อืม ไง
มันยืด
ชีสมันยืดมากเลย เห็นไหมเห็นไหม อร่อยไหม
อร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไง
มันก็เหมือนชีสมันอยู่ข้างในก็ผสมกับ
รสชาติเค็มๆมันๆหวานๆ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะมา
อร่อยมาก
อร่อยเอาเดี๋ยวแม่ลองชิมบ้างฝีมือเป็นยังไง แม่ว่ามันนุ่มดีเนาะ
เวลากินนะคะ ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหรือว่า อะไรก็ได้นะคะ
หรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะถ้าอยากเผ็ดๆมันจะออกรสชาติหว นหอม
อร่อย
นะสมใจอยากลูกเกดแล้วนะคะ
มันจะยืดไปไหน
ชีส ม้วนม้วนม้วน
อร่อยมากเลยค่ะชีสบอลได้กินสมใจอยากแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาลองทานกันนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ซื้อมาให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะค่ะ บ๊ายบาย
บายอูดู